อ๋อนี่จะทอดใหม่ๆจานต่อจานฮะ
ไก่
ปรุงนะเนี่ยดูท่าทาง
นี่ของของของโดโด้นี่นา
เออของโดโด้บะหมี่ <laughs> ดูท่าจะแซ่บเนาะ
อืมมาม่า
อืม
มาม่า
นะนี่เลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ เช้าวันหยุด พากันตื่นสายๆ แล้วก็ จะหาข้าวกิน วันนี้แม่ลูกแต่งตัวขาวกับดำ
เออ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 
ขาวกับดำโดใส่เสื้อสีอะไร โดใส่เสื้อสีอะไร
สี่สี่
เสื้อพระเอกอะไร
พระเอนะ
นะ วันนี้เปิดกล้องเป็นพยานหลักฐานว่าแอบไปซื้อกระเป๋าใหม่
ใช่
นี่
เออว่ะเพราะว่า
อันนี้
แล้วอะไรพกอะไรเนี่ยเอาอะไรมาวางอันนี้คือ
ไข่ต้ม การลดหุ่นด้วยการไข่ต้ม
กระเป๋ากระเป๋า
เออ
ใจใจดี
ซื้อตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้ก็เลยก็เลยเอามาใช้บ้างเพราะมัน
อืม
ไอเวลางานขาวดำก็เลย
โดด โดดรองเท้า
ต้องใช้สีดำ
โดถอดรองเท้าครับใส่
โดด โดด
รัดเข็มขัด ก็พากันตื่นสายๆฮะ
โดดรองเท้า
เดี๋ยว ไปหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
อ่ะจัดการ
แถวแถวนี้ ร้านลับ ร้านเด็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวหมู ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะไปดูด้วยกัน ไป โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใส่ชุดดำเพราะว่าอะไร
ไว้อะไร
วันอะไรไว้อะไร
ไปทุก
ไว้ทุกข์
ให้อะไร
ไปทุกให้ในหลวง
ให้พระพันอะไร
พันตา
พระพันปีอะไร
ให้พระลา
พระราชินีพันปีหลวง
อืมเก่งมาก เรามาจากเส้น พรานนกกาญจนาภิเษกฮะ มาตรงพุทธมณฑลสายหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เจอสองสะพาน เข้าทางซ้ายนะฮะ แต่ตอนนี้เขามีการก่อสร้างอยู่ก็ ดู ที่เขากั้นว่าให้เข้าทางให้เบี่ยงเข้าทางไหน
นี่นี่นี่ โอ้โห ก็อ่ะ ครับ
ใน Google Map
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางแวก
ให้เลี้ยวซ้ายบางแวก แต่ พวกเราก็เรียกว่าตรงนี้ซอยพานิชทนฮะ
ขอพระองค์
อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่บางแวก เจ็ดสิบห้า
ดูดูมา
สี่ร้อย เมตร เดี๋ยวเลี้ยวเข้าซอยทางขวา บางแวก เจ็ดสิบห้า
เออเออ ยัง อืม
โอ้ รถติด รถติด รถ บางแวก เจ็ดสิบห้า แล้วรถติดจะทำให้เขาติดไหมเนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าสู่บางแวก เจ็ดสิบห้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่พุทธมณฑลสาย หนึ่ง ซอย หก
ข้างหน้าเข้าโรงเรียน
ดีตรงนี้เขาเป็นถนนกว้างหน่อย รถจะได้ไปทางซ้ายได้
เจ็ดสิบห้ามีเข้าไปในซอยนะถ้าคุณเปโตโรงเรียน
มีการทับเส้นเหลืองกันเกิดขึ้นครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บาง
เจอทางเข้านี้โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีไม่เข้านะฮะ
เออธนบุรี
เลี้ยวซ้าย
เออ
โรงเรียนเขาใหญ่เนาะ
อืม
โรงเรียนใหญ่มากเลย
เนี่ยรุ่นน้องสอนที่นี่แหละเซนต์ปีเตอร์ครูออยฮะ
จะถึงแล้ว ร้านเปิดหรือไม่เปิด อยู่ทางขวาเห็นรถจอดเยอะอยู่ นี่ทางขวาหัวโค้งนี่แหละ น่าจะเปิดเนาะ มีลูกค้าจอดอยู่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนนะครับ โอ้รถจอด อร่อยมาก รถจอดเยอะเลย
ร้านนี้ใช่ไหม
ใช่
เราจอดตรงนี้ไม่ได้หรอ
หน้าบ้านเขาไปกลับรถมานี่ ร้านนี้ฮะ เดี๋ยวไปหาที่จอดดีๆก่อนครับ มาครับ เมื่อกี้มองเข้าไปในร้านก็คนเยอะนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ารถที่จอดนี่มากินก๋วยเตี๋ยว หรือว่าก็เป็นรถของ คนที่อยู่ละแวกนี้ แต่ว่าที่รู้ข่าวมา คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายเที่ยงเนี่ย ร้านลับในซอยเลยฮะ อร่อย จนคนมาอุดหนุนเยอะ ว้าวเข้าไปดูกันครับ จะมีที่นั่งไหม อ่าจากบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ย คนเต็มร้านเลยครับ มาครั้งแรกต้องต้องเอานี้ไปเขียนใช่ไหมครับอ่าอ่าเดี๋ยวเรามามาตรงอ๋อแล้วก็บัตรคิวไปอ่าวิธีการอ่าขอบคุณครับ นี่ ก็ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งทั้ง
จดได้หมดเลยค่ะจดได้หมด
จดได้หมดเลยนะฮะนี่ นี่ ขอดูนิดอ๋อชอบมีตับมีไส้อะไรด้วยเนาะ <laughs> เขาบอกว่าวันนี้มีปอเปี๊ยะทอด
ไปกินขนม
บนโต๊ะก็มีแคบหมู ปอเปี๊ยะทอด
โดโด้ไม่เดินเชือกนะคะมันยืดนะครับ
ของผม
อืม ดม
น่าจะคิวยาวเดี๋ยวผมพยายามมองว่าเขาถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็ถ้วยใหญ่นะคุณ ถ้วยใหญ่
ต้มยำเธออะไร
เล็กแห้งพอเล็กแห้ง เล็กแห้ง
อืม อืม
เอาอะไรอีกไหม
อืม
อันอันนี้หนีบอ่าหนีบไว้หนีบไว้
ว่าใส่กินข้าวมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมเออก็กินเอามาดู เราสั่งปอเปี๊ยะทอดเส้นเล็กต้มยำบะหมี่ต้มยำแล้วก็เล็กแห้ง อืม
อืม
เดี๋ยวเอาเอาไปเสียบ เดี๋ยวไปเสียบ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เสียบไว้นี่ อ่านี่ครับ
จำคิวตัวเองไว้นะคะ
เท่าไหร่สิบ
สิบแปดค่ะคิวที่สิบแปดปอเปี๊ยะชุดหนึ่ง
สิบแปด สิบแปด คิวสิบแปด แปลว่า ร้านเขาขายดีมาก อืม
ขึ้นทางด่วนไหมขึ้นทางด่วนอยู่มาละ
อืม เดี๋ยวขึ้นทางด่วนไปเมืองกาญ
ไปเมืองกาญขึ้นทางด่วนไปเมืองกาญ
โอเคไหม ของเราคิวที่สิบแปดนะ มีเกี๊ยวทอด มีเกี๊ยวทอดมี ด้วยครับ
เดินเดิน
อืมเราหยิบบัตรคิวเราก็จำเบอร์เราไว้อ่า
กายกาย
ฮะอ๋อนี่จะทอดใหม่ๆจานต่อจานฮะ
กาย กาย
อืมทางร้านเขาก็จะบอกว่า เลขคิวของเราแล้วเราก็ยกมือเขาก็จะ อ่าแล้วบอกระวังร้อน อืม
นะฉันขอโทษ
ปอเปี๊ยะทอด ยังร้อนอยู่เลยฮะ
จะกินร้อนนะ
อืม
ร้อนนะลูก
นั่นร้อน <laughs> ร้อน ร้อน เนี่ยพอวางนี่ยังร้อนเลย ร้อนร้อนโอ้โหโลดใจเย็นช้าๆก่อนควันยังขึ้นอยู่เลย
ค่ะค่ะ
เอาวางไว้สักครู่ <laughs> รอ รอแป๊บนะ นี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วค่อยกิน
อืม อืม
น้ำน้ำจิ้มเขาแบบเวียดนามเลย เดี๋ยวพ่อลองก่อนนะว่าหายร้อนยัง
ยังยา
น้ำจิ้มเขาแบบเวียดนามเลย
ไม่อยากละ
โลกมันร้อนเลยเดี๋ยว
อืม
ร้อนเลย
รออีกแป๊บ อืม
อืม
อร่อยฮะรสชาติดี ใช่เขามี
เป็น เป็นไหนต้มยำ
มีหมูมีวุ้นเส้นมี กะหล่ำปลี แล้วก็มี แครอท
ต้องกิน
อืมพอถึงคิวเขาก็จะขาน เลขของเรานะ ของเราเลขสิบแปด เพราะนั้น ใคร เขียนออเดอร์แล้วก็ จำบัตรเลขคิวตัวเองด้วย
อืมอืม
หายร้อนแล้ว หายร้อนแล้วทานได้เลยปอเปี๊ยะทอด
คือต้มยำ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คือเส้นเล็ก
เล็ก อืมนี่ครับ มันก็จะประมาณนี้
อืมอ๋ออืม
อันนี้อะไรเล็กต้มยำ
อืมของของตัวบะหมี่
นี่คือ
ชิมก่อนปรุงนะเนี่ยดูท่าทาง
นี่ของของของโดโด้นี่นา
เออของโดโด้บะหมี่ <laughs> โดโด้รีบเลื่อนปอเปี๊ยะหนีเลย
ดูสินี้ต้มย
ครับ ครับ
บะหมี่ นอกจากเขาดีเนาะเขามีไส้มีอะไรต่างๆโดทานได้เลยไม่ต้องปรุงเขาปรุงมาแล้ว
กินอะไรลูก เขาปรุงมาแล้ว
ำแล้ว
อ่ะทานได้เลย
อืมอืมอืม
อ่าของครูตั๊ก นี่ โดทานได้เลยครับ
อืม
เส้นเล็ก
ดูท่าจะแซ่บเนาะ
ยำหมู อืมมามา
อืม
มามา มา อืม อืม
โดทานเลย อ่ะ
ทานได้
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ต้องหน่อยอืม
โอเค
ต้องหน่อยอืม
โอเค
อืม
โอเคครับ
ทานได้เลยทานเลย
ทานเลย
เก่ง
ไม่ต้องปรุงแล้วอร่อยแล้ว
อร่อยเลยใช่ไหม
อืม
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 พิสูจน์พิสูจน์ว่าทำไม คือตอนเนี้ยแน่นทุกโต๊ะฮะใครมาก็ต้องนั่งรอคิวอันนี้เป็นโต๊ะนั่งรอคิว นี่โต๊ะนั่งรอคิวครับ
อืม
อืมก็ทานเลย
โลทานเลยอืม เบียร์
เขาดูเหมือนกับละเมียดละไม ฮะ
อร่อย
เหมือนเขาละเมียดละไมทำอะเนาะ
เอาทานด้วยกันนะคะ
เขาจะค่อยๆปรุง
อร่อยมาก
แล้วก็
ถ้าไม่ได้ปรุงนะเอาไปด้วย
เครื่องครบถ้วน
นอน นอนนอน
แล้วก็เป็นลักษณะน้ำคลุกคลิกน้ำคลุกคลิก อืมน้ำคลุกคลิก
อืม
อืม อืม อร่อยแน่นอน
อืม แมนดี บาร์บีคิว บอก
อ่าแห้งนี่ครับเพื่อนๆมาแล้ว เล็กแห้งเล็กแห้ง เขาน่าจะยำมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มะนาวลงไป อืมมะนาวลงไป
อืม
อืม
แล้ว
คุณดูให้หน่อยอืม อืม มาดูเล็กแห้งนะ คลุกเคล้าฮะ คุณเห็นในชามไหม เห็นไหม ผมขอน้ำส้มนิดนึง เพราะว่าเขา ปรุงมาแต่เขาจะไม่ปรุงเปรี้ยวให้นะ อืม โอเคลงตัว นะนี่เลย อืม อืม แห้ง แห้งคือมันต้องแห้ง อืมคำว่าแห้งก็คือต้องแห้ง
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม บะหมี่หมูตุ๋น
อืมมีตับ มีไส้มีตับ
ลองทานนะครับ อืมอืมอืม อืม
ไส้
อืม อืม โอเคครับ
กินแห้งมันจะอร่อย ตอนท้ายนะ เพราะมันจะเครื่องปรุงอะไรมันจะไปอยู่ก้นชาม เริ่มต้นด้วย กินเส้นด้วยตะเกียบ
แย่งปลาแย่งปลาเด้งดี
แล้วตอนท้ายก็ มารวบรวมความอร่อยก้นชาม
ๆนะครับ
อืม
ใช่คือกลางแต่ใช่ทักษิณ แจ๊ะ อืม
อร่อยของแท้ แห้งของแท้ต้องอย่างนี้ อืม
ขนมแก้ม
เป็นไงครูตั๊ก อร่อยเนาะ
ไม่ต้องปรุงเลย
มีหน้าคนถึงมาเยอะเลย พี่โดก็ เหมาปอเปี๊ยะ ของพี่โดบางอย่างก็ไม่ทาน
เยาวราชคอ
อืม อืม อร่อยอร่อย <coughs> เดี๋ยวเรารีบคิดตังค์แล้วก็ จะได้ให้โต๊ะลูกค้าท่านอื่น หมดร้อยแปดสิบบาท
อืม ถูกและอร่อย
อร่อยและถูกด้วยเนาะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากแล้วก็ถูก งั้นก็ก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำนายเที่ยงนะฮะ นี่ร้านเขาอยู่ตรงนี้พาเพื่อนๆเข้ามาแล้ว อร่อยและถูกสมคำล่ำลือฮะ คลิปนี้คงประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ไปเดินไป ไปขึ้นรถ เจอกันอะไร เจอกันคลิปต่อไปครับ ครูตั๊กว่าถูกมาก
มาสักแปดสิบบาท
<laughs> แต่ว่าอย่างว่าเนาะว่า
อืม
เอ่อถ้าถ้า ร้านดีร้านอร่อยคนคนก็จะเยอะแบบนี้เนาะ ก็จะดูพลุกพล่าน ดู พนักงานอะไรก็จะ อะไรล่ะ ยุ่งยุ่ง <laughs> แล้วเรามาตอนนี้ ตอนนี้ก็ นู่นนะใกล้เที่ยงนะ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์เนาะวันครอบครัว
อืม
ลูกค้าก็คงจะนั่นแหละตื่นกันแล้วก็ออกมาทยอยกินกันไปแล้วประกอบกับอยู่ในหมู่บ้านด้วย
ร้านในหมู่บ้านค่ะ
โต๊ะเก้าอี้ก็เหมือนกับเล่นเก้าอี้ดนตรีที่จอดรถก็เช่นกันนะ แต่ว่าแลกกับความอร่อยก็โอเค แต่ถ้าเกิด ใครมาแล้วรู้สึก
อืม
คับแคบนะเพราะคนเยอะ
แต่มันอร่อยจริงๆไม่ต้องปรุงเลยให้ครูตั๊กไม่ปรุงเลย
ใช่อร่อยจริงๆไม่ได้ปรุงเลย อืม เป็นที่เรื่องลือคนถึงได้มากัน
อร่อย เป็นของชาวบางแวก
อืม งั้นก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้รถก็เข้ามาแย่งที่จอดกันแล้ว เราเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวให้เขาเข้ามากันให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยออกไป ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ เพื่อนๆกดเข้าไปซื้อสินค้าใน Shopee ผ่านจากหน้าช่องโดโด้พาเที่ยวไปก็ เป็นการให้ค่าขนมน้องโดโด้
ขนม
รอรอให้รถเขาหายพลุกพล่านก่อน คงมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะนะคุณเนาะเข้าบ้านเขา แต่ว่าชาวบ้านก็ชอบจอดรถหน้าบ้าน หน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ